อันนี้เป็น material ของนั่งร้านแบบลิ่มล็อก นะครับ นะ ข้อดีของนั่งร้านแบบลิ่มล็อกเนี่ยนะครับเขาจะติดตั้งค่อนข้างง่ายนะเขาจะมีตัว แหวนของเขาอะนะที่เขาเรียก ภาษา ring lock อะนะครับชื่อมันก็คือ ring lock ring ก็คือแหวนนะล็อกเข้ากับแหวนเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็จะเอาตัวลิ่มมาตอกเข้ากับตัว ring ตัวนี้นะครับ นะ นี่เป็น material ของเขาเนาะ นะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ring ครับ ข้อดีของมันก็คือติดตั้งง่าย นะครับติดตั้งง่ายมีความมั่นคงแข็งแรง นะท่อเขาเนี่ยแข็งมากเลยนะครับ เนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ลิ่ม นะครับเอาไปล็อก ตอกเข้า ปั๊บเข้ากับตัวแหวนเมื่อกี้นะ มันก็จะแน่นเลยนะครับยิ่งมีแรงกดทับยิ่งแน่น นะเขาก็จะมีความมั่นคงแข็งแรงติดตั้งง่าย นะครับและสามารถปรับเข้ากับพื้นที่ยืดหยุ่น ได้ดี นะ นี่ก็เตรียมติดตั้งนะเตรียมติดตั้ง safety ดูอะไร safety ก็มาดูพวกความสมบูรณ์ของ material นะครับ เนี่ยมันสมบูรณ์ไหม พวกล็อกพวกอะไรมันยังโอเคไหมมันมีแตกมี crack มีหักมีอะไรไหม นะ ไอตัว jack base U base นะครับอันนี้ก่อนเขาติดตั้งนะ jack base U base เนี่ยมันปรับขึ้นลงได้ไหมเกลียว นะครับแล้วก็ลองมาหมุนดูมาจับมาลูบมาคำดู แผ่นเพจมันเต็มหน้าสัมผัสไหมระยะความกว้างได้ตามมาตรฐานไหมเกลียวสมบูรณ์ไหมเกลียวมีล้มมีอะไรไหม นะครับ แต่อันนี้ ไอตัว clamp เนี่ยยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่เนาะ นะถ้าใครเคยอบรมนั่งร้าน standard พวกนี้มานะครับอันนี้มันเป็น clamp สังกะสี เป็น clamp สังกะสี ซึ่งไอ้ clamp สังกะสีเนี่ยมันจะใช้กับส่วนใหญ่นะช่างไทยจะเอาไปใช้กับนั่งร้านญี่ปุ่นหรือนั่งร้านผสม นะครับนั่งร้าน frame โครงสำเร็จรูปนะนั่งร้าน frame นะนะครับเราชอบเรียกว่านั่งร้านญี่ปุ่นนะ อันนี้มันเป็น มือเสือแบบสังกะสีนะครับซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่เอามาใช้กับ นั่งร้าน ลิ่มล็อกแบบลิ่มล็อกแบบ ring lock นะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ที่นะบางที่ก็ยืดหยุ่นกันได้ นะ ถ้ามันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนาะความสูงตั้งแต่4 เมตรขึ้นไป ใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วความสูงตั้งแต่4 เมตรขึ้นไปเนี่ยก็ต้องให้วิศวกรโยธาเขารับรองให้เนาะเขารับรองให้เราก็ มาดูว่าสภาพมันโอเคไหมมันสมบูรณ์ แข็งแรงไหมมันแตกมัน crack มันอะไรไหม นะครับมันยืดหยุ่นแต่ละพื้นที่ทำงานเนาะบางทีเราไป อ้างอิง standard 100% อย่างเงี้ยบางทีหน้างานมันไปไม่ได้ นะครับแต่ถามว่ามันถูก 100% ไหมมันไม่ได้ถูก 100% แต่ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหม มันก็มีความเสี่ยงความเสี่ยงนั้นยอมรับได้ไหมนะครับถ้ายอมรับได้เราก็ทำงานต่อทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวนะ safety ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว นะครับก็ต้องมีทางฝ่ายวิศวกรรม นะทางหลายๆฝ่ายเนาะหน่วยงานความปลอดภัยทางเจ้าของพื้นที่นะครับมาประเมินร่วมกันเพราะสุดท้ายแล้วไอ้นั่งร้านตัวเนี้ยนะครับหรือนั่งร้านทุกๆตัวภายในโรงงานนะก่อนที่จะได้อนุมัติให้ใช้งานเนี่ยมันก็ต้องผ่านการตรวจสอบ นะจากทุกๆฝ่ายก่อน นะครับแล้วแต่ procedure ของแต่ละที่เนาะ บางที่ก็ ให้ safety อนุมัติได้เลยบางที่ก็ต้องมีหน่วยงานผู้ควบคุมงานทางวิศวกรรม แล้วก็ หน่วยงานทางเจ้าของพื้นที่ เป็นคน อนุมัติด้วย นะครับ นะ แบบนี้ ถ้าตาม standard เนี่ยมีสนิมมีอะไรแบบนี้ก็ต้องไปดูกันอีกเนาะ ว่าสนิมมันกินเยอะไหมนะ มันทำให้ความแข็งแรงลดลงหรือเปล่านะครับ นะ เนี่ยนะ นี่ก็มาเดินดู material นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นพื้นของ อันนี้เป็นแผ่นพื้นของนั่งร้านแบบ เฟรมนะครับหรือว่านั่งร้านแบบโครงสร้างสำเร็จรูป นะไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไป ติดตั้งตรงไหนนะ แต่ว่าถ้าเอาแผ่นพื้นลักษณะนี้ไปใช้กับนั่งร้านแบบลิ่มล็อก อันนี้ก็ไม่ได้ถูกต้อง นะครับไม่ได้ถูกต้องเนาะเพราะว่าต้องใช้ให้มันตรง type กัน ต้องใช้ให้มันตรง type กันนะนั่งร้านแต่ละแบบแต่ละ type นะตามหลักเลยเนาะเอาตามหลักแล้วกันตามหลักก็คือต้องใช้ให้มัน ตรง type กันนั่งร้านแบบลิ่มล็อกก็ใช้ material แบบลิ่มล็อกนั่งร้านแบบ BS มาตรฐานอังกฤษมาตรฐานยุโรปนะครับก็ต้องใช้ material ที่มันเป็นของมัน นะครับ นะโดยเฉพาะนั่งร้าน แบบ BS เนี่ยเขาก็จะมี standard ของเขาเนาะ ตีไว้ที่ตัว material นั้นๆเลยนะครับว่า BS เท่าไหร่เท่าไหร่ นะ อันนี้ทีมงานก็เขาก็เตรียมนั่งร้านขนมานะครับเดี๋ยวเขาจะติดตั้งนะครับเขาติดตั้งเสร็จเดี๋ยวแล้วเราก็จะมาตรวจสอบ อีกทีหนึ่ง นะว่า มันสมบูรณ์แข็งแรงยอมรับได้ไหมนะครับหลายๆโรงงานก็ ปรับเอาตามสภาพหน้างาน นะปรับเอาตามสภาพหน้างาน นะครับนะอย่างนั้นก็ ยอมรับได้ ทุกฝ่ายนะครับ บางครั้งบางที standard 100%มันเอามาใช้ที่หน้างานไม่ได้นะครับ มันเนื่องจากด้วยเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างเนาะเรื่องต้นทุนเรื่อง culture เรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เราเป็น safety หน้างานเราก็ต้องดูว่า culture ตรงนั้นมันเป็นยังไงเขายอมรับได้มากน้อยแค่ไหนนะเพื่อที่งานมันเดินไปได้ นะครับ เอามาฝากเนาะหน้างาน